สวัสดีมากครับ สายตรงเชียร์บอลในคลิปนี้กลับมาเจอกับเพื่อนๆในฟุตบอลรายการFA ครับนะฮะจากประเทศอังกฤษครับ เริ่มกันที่เบอร์ตันอัลเบียนเจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเบิร์นลี่เจอกับแมนส์ฟิลด์ทาวน์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับซอลฟอร์ดซิตี้นอริชซิตี้เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเซาแธมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้พอร์ตเวลเจอกับบริสตอลซิตี้แอสตันวิลล่าเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและปิดท้ายด้วยลิเวอร์พูลเจอกับไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนนะครับกกตหคถุยไม่ใช่ครับคนละเรื่องครับ มาพูดถึงคู่แรกกันนะครับ จากศึกฟุตบอลรายการ FA คัพประเทศอังกฤษฮะ เริ่มกันที่คู่แรกฮะเบอร์ตันเจอกับเวสต์แฮมนะครับคู่นี้เราทำการแข่งขันกันในเวลา 19:15 นาทีครับ Head to Head คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ นี่เป็นครั้งแรกที่หมุนมาปะกันโดยตรงนะฮะเรียกได้ว่าเปิดซิงกันแล้วครับมาเจอกันเองในเกมนัดนี้ โดยที่ผลงานนัดล่าสุดของทางฝั่งเบอร์ตันนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในฟุตบอลรายการลีกวันครับบุกไปเสมอกับพอร์ตเวลมา2ประตูต่อ2นะฮะ3นัดหลังนี่ชนะใครไม่ได้เลยครับมีเสมอกับแพ้แล้วนะฮะฟอร์มช่วงหลังไม่ค่อยน่ารักไม่ค่อยจะสู้ดีครับเบอร์ตันส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนัดล่าสุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเล่นในบ้านสามารถเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาได้1ประตูต่อ1นะครับก็ถือว่าไม่เสียหายนะเล่นในบ้านเจอกับแมนยูแล้วมี1คะแนนนะครับฟอร์มกำลังดีครับแมนยูแต่ว่าเวสต์แฮมก็ยังอุตส่าห์ขโมยแต้มได้อยู่นะครับถือว่าพอไหวครับไม่ได้คิเรในเกมนัดล่าสุดของพวกเขา line up คู่นี้เริ่มกันที่เบอร์ตันนะครับมาในระบบ 3-4-1-2 ครับหัวหอกคู่นี่ดูเหมือนจะเอียงขวานะแจ็คบีสลีย์นะครับ5นัดหลังยิงได้4ประตูครับในขณะที่หัวหอกร่วมอุดมการณ์เขานี่ยังยิงไม่ได้เลยไม่มีแอสซิสต์ด้วยนะครับส่งออกมาแบบนี้นี่หน้าคู่ไว้ใจได้ซีกเดียวละครับส่วนเวสต์แฮมน่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 ครับคอลัมวิลสันนะครับ5นัดหลังยิงได้แค่1ประตูผลงานก็ไม่ค่อยดีอะไรนะยิงประตูน้อยไปหน่อยนะครับยังฝากผีฝากไข้ไว้วางใจอะไรไม่ได้ครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกครึ่งเลยนะครับให้มาแบบนี้โนไปที่ทีมรองดีกว่าครับต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดก็ยังได้กรี๊ดได้เฮเลยซึ่งมองว่าพื้นที่ปลอดภัยกว้างกว่านะครับเพราะฉะนั้นนัดนี้กระหน่ำหนักหน่วงไปที่ทีมรองมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่3ลูกถ้วน3ประตูไม่น่าเกินนี้ดันไปที่ราคาต่ำดีกว่าครับเชื่อว่าคู่นี้ยิงใส่กันไม่น่าเยอะครับเน้นนัวราคาต่ำฮะสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีแน่นอนชัดเจนว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดน่าไว้วางใจน่าฝากผีฝากไข้ได้มากกว่านะครับแม้ว่าผลงานในลีกจะไม่ค่อยน่ารักแต่ก็ถือว่าระดับนี้ยังห่างชั้นทางฝั่งของเบอร์ตันอยู่ชัดเจนขอฟันธงไปเลยนะครับมองว่าเวสต์แฮมยูไนเต็ดชนะไปได้ด้วยสกอร์1-0 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็เลยนวงไปที่ทีมรองจากเบอร์ตันอัลเบียนครับต่อให้แพ้นะฮะแต่ถ้าไม่ขาดก็ยังได้กรี๊ดได้เฮนะครับซึ่งผมมองว่านัดนี้เบอร์ตันแม้จะแพ้แต่ไม่น่าจะใช่งานง่ายของเวสต์แฮมนะฮะเพราะฉะนั้นพื้นที่ปลอดภัยกว้างขนาดนี้นวดทีมรองเบอร์ตันอัลเบียนมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮครับ คู่ต่อมาเบิร์นลี่ครับเจอกับทางด้านของแมนส์ฟิลด์นะครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา 22 นาฬิกาครับโดยที่ในส่วนของ Head to Head ของคู่นี้นี่จะเป็นเกมแรกที่มาเจอกันเหมือนกันนะครับยังไม่เคยเจอกันมาเลยก่อนหน้านี้ฮะเกมนัดล่าสุดของเบิร์นลี่ทำผลงานได้ดีนะบุกไปชนะคริสตัลพาเลซมา3-2นะครับแต่ว่าฟอร์มภาพใหญ่มวลรวมก็ยังไม่น่าไว้วางใจอยู่ดีฮะ3นัดหลังนี่แพ้ติดต่อกันมา2เกมติดแล้วก่อนที่จะมาชนะในเกมนัดล่าสุดเนี่ยนะครับก็ยังไม่นิ่งพอฮะส่วนเกมนัดล่าสุดของแมนส์ฟิลด์ทาวน์ถือว่าย่ำแย่ครับแต่คาบ้านตุยคาที่ฮะแพ้มา2-1นะครับไม่มีแต้มไม่มีคะแนนครับผลงานแล้วก็ฟอร์มในช่วงนี้ก็เละเทะตุ้มเป๊ะอยู่เหมือนกันนะพอตัวเอาเรื่องนะครับสำหรับแมนส์ฟิลด์ครับ เข้ามาดูทางด้านของ line up นะฮะเบิร์นลี่มาในระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้านัดนี้ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของฟอสเตอร์แล้วครับ5นัดหลังยิงได้1ประตูฟอร์มส่วนตัวยังไม่หล่อนะครับในขณะที่แมนส์ฟิลด์นัดนี้มาในระบบ 4-2-3-1 เช่นเดียวกันนะเกมรุกก็มีปัญหานะครับหน้าเป้ายิงประตูไม่ได้เลยฮะจาก5นัดหลังสุดเนี่ยนะครับต้องหาฟอร์มเก่งต่อเนื่องต่อไปแล้วครับสำหรับกองหน้าของแมนส์ฟิลด์ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เบิร์นลี่เป็นทีมต่อกดราคามาที่ลูกควบลูกครึ่ง ให้มาแบบนี้ก็นวลทีมรองไปนะแมนฟิลด์ทาวน์นะครับแม้ว่าชื่อชั้นราคาภาษีจะดูเป็นรองแต่ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเป็นงานง่ายของเบิร์นลี่ครับจัดราคาแบบนี้มาก็โนไปที่ทีมรองนี่แหละฮะพื้นที่ปลอดภัยกว้างกว่าส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งกับ3 ประตูมองว่าไม่น่ามาไหวฮะดันไปที่ราคาต่ำน่าจะปลอดภัยครับคู่นี้สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้คนละลีกคนละระดับกันนะครับเบิร์นลี่นี่ชื่อชั้นราคาภาษีดีกว่าฮะแต่ว่ามาเจอกับทางด้านของแมนฟิลด์ทาวน์เชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับฟอร์มในลีกก็ไม่ใช่ว่าจะดีอะไรนะเบิร์นลี่ขอฟันธงคู่นี้นะครับจบลงด้วยการที่เสมอกันไป1-1ฮะจัดกับราคาที่ตลาดให้มาเน้นนัวไปที่ทีมรองอย่างแมนส์ฟิลด์ทาวน์น่าสนใจมากกว่าเชื่อว่าพวกเขาสามารถต้านอยู่เอาไว้ครับมองว่าสู้ได้แบบได้ลุ้นได้เสียวละฮะคู่นี้เพราะฉะนั้นจัดนัวทีมรองอย่างแมนฟิลด์ทาวน์ไปซื้อตรงพื้นที่ปลอดภัยที่กว้างมากกว่าครับกระหน่ำไปที่ทีมรองฮะ คู่ต่อมาแมนเชสเตอร์ซิตี้เจอกับซาลฟอร์ดซิตี้นะครับคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา 22 นาฬิกาฮะโดยที่ head to head ของคู่นี้นี่เคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะครับเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ชนะไปครับในปี 2025 นะชนะแบบไม่ชนะเปล่านะครับชนะแบบฆ่าให้ตายไปเลย 8-0 นะแมนซิตี้ยำใหญ่มาในนัดล่าสุดที่เจอกันนัดโทนเนี่ยแหละนะครับเกมนี้ก็ต้องมาดูแล้วฮะว่าทางฝั่งของซอลฟอร์ดจะสามารถล้างแค้นแก้อายได้หรือเปล่าเกมนั้นล่าสุดแมนเชสเตอร์ซิตี้ผลงานดีครับเล่นในบ้านชนะทางฝั่งของฟูลแลมมา3-0นะช่วงหลังนี้ก็ฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับทั้งในบอลถ้วยบอลลีกและสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนซอลฟอร์ดซิตี้นี่ในเกมนัดล่าสุดถือว่าเสียหายนะครับบุกไปแพ้มา0-1ครับฟอร์มก็ไม่นิ่งไม่แน่ไม่นอนนะฝากผีฝากไข้ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับผลงานนัดล่าสุดถือว่าไม่น่าพอใจอย่างแน่นอนฮะสำหรับทางฝั่งของซอลฟอร์ด ข้ามาดูในส่วนของ line up นะฮะแมนซิตี้มาในระบบ 4-1-4-1 ครับนัดนี้โอมามามุสนะครับน่าจะได้ยืนเป็นหัวหอกต่อเป้าให้กับทีมครับแทนที่เออร์ลิงฮาแลนด์นะฮะในขณะที่ซอลฟอร์ดนัดนี้มาในระบบ 3-1-4-2 นะครับเกมรุกก็ไม่ถึงกับขี้เหร่ซะทีเดียวนะมีประตูมีแอสซิสต์ให้เห็นอยู่ครับทางด้านของรูอันเกรดอนนะครับก็น่าสนใจเหมือนกันครับว่านัดนี้จะเจาะทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้หรือเปล่านะหน้าเป้าของทีมจากลีก2นะครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นทีมต่อกดราคามาอย่างตึงแล้วครับ3ลูกครึ่งนะครับคิดว่าไม่น่าจะขาดขนาดนั้นครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างเป็นกิโลเลยนัวไปที่ทีมรองก็ได้นะครับซาลฟอร์ดซิตี้ไม่น่าจะแพ้กระจุยกระจายอะไรเละเทะขนาดนั้นครับนัวทีมรองฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่4ลูกควบ4ลูกครึ่งไม่เกิน4ประตูนะดันไปที่ราคาต่ำแล้วกันนะครับไม่น่าจะยิงประตูเสียกันเยอะขนาดนั้นนะคู่นี้ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชื่อชั้นราคาภาษีนี่เหนือกว่าเยอะนะครับ Head to Head เจอกันมาก็ซัดไป 8-0 แล้วอะแต่ว่านัดนี้มาเจอกับทางฝั่งของซอฟฟอร์ดในสภาพร่างกายสภาพทีมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะแมนซิตี้นะยังไว้วางใจอะไรไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็เชื่อว่าสุดท้ายสามารถเก็บชัยชนะไปได้แหละฮะฟันธงไปได้เลยนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็นัวไปที่ทีมรองอย่างซอลฟอร์ดซิตี้ครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างมากครับเป็นทุ่งลาวินเดอร์เลยฮะนัดนี้ต่อให้แพ้แต่ไม่คิดว่าจะขาดกระจุยกระจายอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นกระหน่ำไปที่ทีมรองอย่างซอลฟอร์ดซิตี้มีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮมากกว่าครับ คู่ต่อมานอริชซิตี้ครับเจอกับทางด้านของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนนะฮะคู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา 22 นาฬิกาครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้นอริชซิตี้เป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอควบครึ่งก็ใส่นัวไปที่ทีมต่อได้นะเชื่อว่าชนะได้ในเกมนัดนี้นะครับส่วนราคาสูงต่ำตลาดจัดมาที่2ลูกครึ่งมองว่ายิงประตูใส่กันเยอะฮะน่าจะได้ประตูทั้ง2ทีมนะนัวไปที่ราคาสูงก็น่าจะปลอดภัยไม่น้อยสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีจริงๆแล้วก็ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่านอริชซิตี้ดูทรงแล้วนัดนี้มีโอกาสทำผลงานได้ดีกว่าฮะแม้ว่าสภาพความพร้อมของทีมจะแย่มากกว่าทางฝั่งของเวสต์บรอมวิชอัลเบียนก็ตามนะครับก็ฟันธงครับนอริชซิตี้ชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาขอพาเพื่อนๆมาเน้นนัวที่ราคาสูงน่าจะปลอดภัยที่สุดครับ3ประตูมีโอกาสมาไหวฮะสำหรับคู่นี้เชื่อว่ายิงได้ด้วยกันทั้งคู่เพราะฉะนั้นนัวไปที่ราคาสูงมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮครับ คู่ต่อมาเซาท์แฮมป์ตันเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับลงทำการแข่งขันกันในเวลา 22 นาฬิกาฮะ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้เซาท์แฮมป์ตันเป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งควบลูกให้มาแบบนี้โนทีมต่อได้ครับเลสเตอร์ซิตี้กำลังเจอกับมรสุมเลยกระจิตกระใจน่าจะหายไปครึ่งนึงอะนะครับนัดนี้ก็น่าจะต้านไม่ไหวฮะเพราะฉะนั้นจัดนัวทีมต่อไปก็น่าจะได้กรี๊ดได้เฮอยู่ส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่2ลูกครึ่งควบ3 3ประตูมองว่ามาไม่ไหวดันไปที่ราคาสูงไว้น่าจะปลอดภัยกว่าสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ชื่อชั้นราคาภาษีหนีกันไม่ไกลนะครับเซาท์แฮมป์ตันดูทรงและสภาพจิตใจดีกว่าฮะเพราะฉะนั้นนัดนี้ก็ฟันธงไปได้เลยนะครับเซาท์แฮมป์ตันชนะไปได้ด้วยสกอร์2-0 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาก็นัวไปที่ทีมต่ออย่างเซาท์แฮมป์ตันนี่แหละครับเชื่อว่ามีโอกาสชนะได้มากกว่าเลสเตอร์ซิตี้นะดูทรงและสภาพจิตใจน่าไว้วางใจได้มากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นก็จัดนัวไปที่ทีมต่อเซาท์แฮมป์ตันครับมีโอกาสพารวยพาปัง คู่ต่อมาพอร์ตเวลเจอกับบริสตอลซิตี้คู่นี้ลงทำการแข่งขันกันในเวลา 22 นาฬิกานะครับ ตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้บริสตอลซิตี้เป็นทีมต่อกดราคามาที่ครึ่งลูกให้มาแบบนี้ก็นัวทีมต่อได้ครับเชื่อว่าบริสตอลซิตี้มีโอกาสชนะได้มากกว่าฮะส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 2 ลูกครึ่งมองว่า 3 ประตูมาถึงดึงไปที่ราคาสูงก็น่าจะทำให้อิ่มเอมเปรมปรีมีสุขกันได้นะครับกระหน่ำหนักนัวไปที่ราคาสูงแล้วกันฮะ สายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ก็ถือว่าได้ลุ้นด้วยกันทั้ง 2 ทีมนะครับหมุนมาเจอกันในฟุตบอลถ้วยในเกมนัดนี้ฮะชื่อชั้นราคาภาษีนี่เป็นทางฝั่งของบริสตอลนะที่ดูทรงแล้วน่าจะไว้ใจได้มากกว่านะฮะเพราะฉะนั้นก็ฟันธงครับบริสตอลซิตี้ชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มานัวราคาสูงด้วยครับคู่นี้เชื่อว่า 3 ประตูมาถึงมาไหวมาได้อยู่แล้วนะฮะมีประตูมีสกอร์ด้วยกันทั้ง 2 ทีมเพราะฉะนั้นกระหน่ำหนักไปที่ราคาสูงครับมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮมากครับ คู่ต่อมาแอสตันวิลล่าเจอกับนิวคาสเซิลครับเจองานตึงจากพรีเมียร์ลีกด้วยกันทั้งคู่เลยมาเจอกันในบอลถ้วยอีกคู่นี้นี่ลงทำการแข่งขันกันในเวลาเที่ยงคืน 45 นาทีนะครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้แอสตันวิลล่าเป็นทีมต่อกดราคามาที่ปปเสมอก็ครึ่งเชื่อว่าบอลถ้วยแบบนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็มีหวังครับเน้นนัวไปที่ทีมรองมีโอกาสได้กรี๊ดได้เฮไม่น้อยเลยส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่ 2 ลูกครึ่งครับ3คิดว่า 3 ประตูมีโอกาสมาถึงนะดึงไปที่ราคาสูงก็ไม่น่าเกลียดนะครับสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ 2 ทีมที่รู้ทางรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษฮะมาเจอกันในบอลถ้วยอีกครั้ง น่าจะสู้กันได้ลุ้นได้เสียวแล้วครับแต่ว่าสุดท้ายผมมองว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดน่าจะทำผลงานได้ดีกว่าในรายการนี้นะฟันธงครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสามารถชนะไปได้ด้วยสกอร์2-1 จัดกับราคาที่ตลาดให้มาโนไปที่ทีมรองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดครับมองว่าพวกเขาไม่แพ้ในเกมนัดนี้นะมีโอกาสชนะได้ด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเน้นหนักเน้นนัวไปที่ทีมรองครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างกว่าชัดเจนฮะ ปิดงบจบงานกันด้วยคู่สุดท้ายลิเวอร์พูลเจอกับไบรตันนี่ก็บิ๊กทีมมาเจอกันอีกครับลงทำการแข่งขันกันในเวลาตี 3นะครับตลาดมองมาที่คู่นี้ยกให้ลิเวอร์พูลเป็นทีมต่อกดราคามา1ลูกถ้วนให้มาแบบนี้นวลทีมรองอย่างไบรตันดีกว่าครับพื้นที่ปลอดภัยกว้างเยอะกว่าชัดเจนส่วนราคาสูงต่ำตลาดกดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งคิดว่ายิงประตูใส่กันไม่น่าเกินนี้ดันไปที่ราคาต่ำก็ไม่เสียหายสายตรงเซียนบอลมองมาที่คู่นี้ลิเวอร์พูลฟอร์มยังไม่นิ่งครับไบรตันเองก็เช่นเดียวกันมาเจอกันในฟุตบอลถ้วยนะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับเชื่อว่าสู้กันได้คู่ขี้สูสีละคู่นี้ฟันธงครับให้จบลงด้วยการที่เสมอกันไป1-1แล้วกันครับจัดกับราคาที่ตลาดให้มาไปนัวที่ทีมรองอย่างไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนก็น่าสนใจพื้นที่ปลอดภัยกว้างกว่าครับต่อให้แพ้แต่ถ้าไม่ขาดก็ยังไม่เสียหายเลยเพราะฉะนั้นเน้นหนักเน้นนัวไปที่ทีมรองไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนมีโอกาสผลงานดีมีวินัยให้ได้เห็นกันละครับ สายตรงเซียนบอลมองมาจากมุมบนรองเบอร์ตันอัลเบียนรองแมนฟิลด์ทาวน์รองซอลฟอร์ดซิตี้ราคาสูงระหว่างนอริชซิตี้เจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนต่อเซาท์แฮมป์ตันราคาสูงระหว่างพอร์ตเวลเจอกับบริสตอลซิตี้รองนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและรองไบรตันแอนด์ฮอฟอัลเบียนอร่อยใครต้องการข้อมูลในช่วงเวลาที่ตลาดมันนิ่งมากกว่านี้นะฮะไม่ต้องไปมุดไม่ต้องไปปิดไฟและเปิดพัดลมอะไรแบบนั้นนะครับมาดูกันสดๆได้เลยฮะแจ้งๆซื่อๆเลยครับในชุมชนสายตรงเซียนบอลนะครับมีข้อมูลให้พินิจพิจารณาเพิ่มเติมกันอีกเพียบเลยไม่มีสแกนให้บาร์โค้ดแล้วนะดูกันเองกับตานี่แหละนะครับสถิติตัวเลขโกหกใครไม่ได้และนี่คือข้อมูลที่บอกไปในสไตล์เราสายตรงเซียนบอล